สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเล่นเกม Kena นะครับผม ก็เพิ่งได้เกมนี้มาเลยนะครับ ก็มาลองเล่นกันนะครับ เล่นเกมนี้มาได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เป็นเกมที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นเกมคล้ายๆอารมณ์แบบการ์ตูนภาพแอนิเมชันหนังพิกซ่าวอลต์ดิสนีย์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ หืม อะไรเอ่ย เราอย่าไปทางนั้นเลยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็จะมาให้ดูกราฟิกดูความสวยงามของเกมนี้นะครับ ก็ภารกิจของเราคือเราเป็นผู้ปลดวิญญาณนะครับ ส่วนไอ้ตัวดำๆที่วิ่งตามเรานั้น เราต้องไปเก็บให้ตัวนี้ให้ได้ครบประมาณ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เก็บมาแล้วประมาณ รู้สึกจะ ยี่สิบ ตัวนะ ยี่สิบ ตัวแล้วนะครับ ก็เพิ่งเล่นมาได้ประมาณ สอง ชั่วโมงก็น่าจะมีอะไรอีกเยอะให้ทำนะครับผมอืม ไม่ถึงนะครับเกมนี้เราสามารถว่ายน้ำได้นะครับผมไอตัวรอดนี่ก็ตัวสีดำๆนี้ชื่อว่ารอดนะครับผม ดูมันว่ายน้ำตามเราด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถใส่หมวกให้มันได้ แต่ว่าตามทางเนี่ยเราก็ต้องหาสมาชิกเพิ่มให้ครบ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ สำหรับภารกิจเกมนี้ แล้วก็ในตามทางเนี่ยเราจะสามารถเก็บหมวกมันได้นะครับผม จะมีหมวกมาให้มันใส่นะครับผมก็รอดมีความสามารถพิเศษอะไร เราก็จะสามารถบังคับมันให้สามารถสู้กับศัตรูได้นะครับผม เกมนี้เนี่ยมี Photo Mode ด้วยนะ Photo Mode ก็คือ เอาไว้สำหรับถ่ายรูปนะครับ ก็เราสามารถกด Action ได้นะครับผม กดถ่ายรูปว่าจะเอา โพสท่าไหนนะฮะ นี่ นี่มีการมองกล้องตามด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถกดถ่ายรูปได้เลยนะครับ มุมไหนก็ได้ตามใจเรานะครับผม มีไลน์เข้ามา โทษทีนะครับ เหมือนทางข้างหน้าที่เราต้องไปเนี่ย มันเรายังไม่สามารถเก็บของได้ครบนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพิ่งเล่นเลย เรายังไม่ได้ธนูนะครับ เพราะว่าที่ถืออยู่มีแค่หอกเป็นอาวุธนะครับ ที่จริงเกมนี้จะมีธนูด้วย เกมนี้เนี่ยเวลาศัตรูฟันมาเราจะต้องกดอย่างนี้นะครับ ในการใช้ แบเรีย ในการป้องกันนะฮะ ส่วนกด แอล หนึ่ง เป็นการหาของนะครับ ว่าสิ่งของนั้นอยู่ตรงไหน มีอะไรให้ค้นหาบ้างนะครับ เกมนี้ก็จะมี puzzle นะครับ puzzle มีปริศนาให้ทำบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม เห็นว่าเกมนี้ความยาวประมาณ สิบ ชั่วโมง ถ้าเล่นละเอียดนะ ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็เกมราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เหมือนกับเป็นเกมแรกนะครับของ PlayStation เลยที่ ทำเกมออกมาได้เหมือนภาพแอนิเมชันของหนัง Walt Disney นะครับ หรือของ Pixar นะครับผม ก็เป็นอะไรที่ตอนเปิดตัวมาเนี่ยก็ หวังกับเกมนี้ไว้อยู่นะฮะ ก็วันนี้ก็ได้เล่นสักที ก็วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมา ให้ดูนะครับว่า กราฟิกเกมนี้ระบบธรรมชาติเกมนี้เป็นยังไงนะครับผม ดูพอหอมปากหอมคอนะครับ ทางที่เราต้องไปเนี่ยก็คือภูเขาลูกนั้น นะครับ ทางนี้ไปมีอะไรเนาะ เกมนี้ไม่สามารถดำน้ำได้นะครับ นี่ตรงนี้มาไม่มีอะไร เหมือนถ้าให้ผมเดานะ ถ้าเราจะต้องไปตรงนี้เนี่ย เห็นไอ้ตรงดอกบัวนั่นไหม ด้านขวาตรงต้นไม้ ผมว่าเราน่าจะต้องมีธนูก่อนนะ เพื่อที่จะได้วาร์ปกระโดดขึ้นไปตรงนี้ได้นะฮะ ตามภาษาเกมนะครับผม เดาไม่ยาก โอ้โห สงสารเจ้าตัวรอดจังเลย ว่ายน้ำก็ช้า ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการหยอกกับเจ้าตัวรอดกันนะครับ อย่างสองคนนี้ก็คือเป็นสองคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านคือเราต้องภารกิจเราเนี่ย เราต้องไปภูเขาลูกหนึ่ง ชื่อ Mountain Shrine นะครับผม ซึ่งนางเอกจะไปปลดปล่อยดวงวิญญาณทั้ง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 หลายนะฮะ เพื่อที่จะได้ไปสู่สุคติ แล้วการที่จะไปภูเขาลูกนั้นได้เนี่ย Mountain Shrine เนี่ย ไอ้สองคนนี้เด็กสองคนนี้นำทางเราไปได้ แต่ว่ามีข้อแม้เด็กสองคนนี้ อยากให้เราไปช่วยนะครับผม ไปช่วยพี่ชายเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันนะครับ นี่ แอคท่าได้ด้วยนะครับ กดถ่ายรูปได้นะครับ เราสามารถเลือกเฟรมได้ด้วยนะครับที่จริง เลือกเฟรมว่าเราจะเอานี่เฟรมแบบไหนนะครับ เลือกฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับ มีการมองกล้องตามด้วยนะครับผม คือเกมของเกมของ PlayStation เนี่ย เขาชอบถ่ายรูปได้นะครับ มันเป็นการที่ มันเป็นเสน่ห์ของเกมนะครับ ว่าเราอยากจะเล่นเกมแล้วก็เราอยากจะเก็บภาพไว้ชมนะครับ เอาไว้ดูทีหลัง ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยววันอื่นจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าตัวเกมนั้นระบบต่อสู้เป็นยังไง เนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ อุ๊ย มีจูบด้วย ตัวรอตมีการหอมแก้มเราด้วยนะครับ มีเต้นด้วย เต้นหรือเปล่า อ่า เต้นบนหัว น่ารักนะครับผม เกมนี้น่ารัก เป็นเกมที่เล่นแล้วผ่อนคลายนะครับผม ก็สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม